ก็เป็น ผู้ที่มาใช้บริการนะครับ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็อยู่ในห้องอีกนะครับ อยู่ในห้องนวดครับ นี่ออกมา นอนประคบน้ำแข็งแล้วจะได้พักที่นี่เลยนะครับ จะได้พักอยู่ด้วยกันที่นี่นะครับ ข้างหลังผมก็3เตียงนะครับ เต็มนะครับ มีบรรดาแม่ๆมานะครับ3เตียงเต็มเลยนะครับ ข้างหลัง นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในโฮมสเตย์นะครับ โฮมหลอดนั่นเองครับ หรือที่พักนะครับ หลังจากที่ นวดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาประคบน้ำแข็งที่นี่หรือว่านอนพัก เพื่อทำการนวดต่อวันต่อไปนะครับ สำหรับผู้ที่เดินทางไปกลับก็จะ มาประคบน้ำแข็งแล้วก็เดินทางกลับเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีการนวดอยู่นะครับ ยังมีการนวดอยู่นะครับ อยู่ข้างนอกนะครับ นั่งรอคิวอยู่ก็มีครับ เดินเข้าไปเมื่อกี้นะครับ 2-3 ท่านนะครับ มาเรื่อยๆครับวันนี้ครับผม มาเรื่อยๆครับ เข้ามากันเรื่อยๆเลยครับผมขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่โทรเข้ามาที่ทักเข้ามาแล้วก็ เดินทางเข้ามาใช้บริการนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านจากใจครับ ได้เวลากินข้าวกินน้ำกันครับค่ำแล้วนะครับ เวลากินข้าวกินน้ำกันแล้วครับผม เป็นครับ นั่งเรียงแถวกันหลายสายครับผมกินแล้วผมก็ ย่างออกมานะครับ กินแล้วผมก็ย่างออกมาผมไปกันหมู่ครับเพราะว่า ตอนเที่ยงผม กินขนมกับ กาแฟก็แล้วครับ กินไอติมครับกินไอติมน้ำ ก็ออกมาก่อนครับ ออกมาก่อนหมู่ ออกมาก่อนหมู่นะครับ มองเข้าไปก็ หลายท่านครับ นี่ก็เขามาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ เข้ามาเพิ่มเรื่อยๆแล้วนะครับ อีกไม่นานก็คงจะเต็มห้องนะครับ ตอนนี้ก็เป็น10แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็น10แล้ว กินข้าวนะครับ ฮะ
อดข้าวเย็น
เอาทำไมว่างั้น ทำไมเสียงว่าอดข้าวเย็น ครับ นี่ก็มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะครับอาการของคนเป็นเส้นในนะครับ นี่ครับ มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาถึงช่วงบ่ายนะครับ มาถึงช่วงบ่ายนี้นะครับ ก็จะมาพักที่นี่ครับ จะมานอนพักที่นี่นะครับผม พักด้วยกัน
มันยังไม่6 โมงเลย ไปรุ่ง3 ทุ่ม
นี่นะครับดูอาการ ดูท่าเดินท่าอะไรเหมือนคนปกติ เหมือนคนปกติครับแต่ว่า อาการที่เป็นก็คือเป็น เส้นในนะครับเป็นเส้นในเส้นในนี้เป็น จะแตกต่างจาก เป็นกระดูกทับเส้นทั่วไปนะครับ มันจะต่างกันนะครับ ความเจ็บปวดก็จะ อาจจะคล้ายๆกันนะครับ ก็ต่างคนก็หลาย หลายอาการครับ เข้ามาวันนี้ครับ เส้นนอกเส้นในโอ้ย บันเฮาก็ว่าตะพึดตะพื้อแล้วครับ เส้นนอกเส้นในเส้นโอ้หลายอาการครับสะบักก็มี เข้ามาวันนี้นะครับ โอ้สุดหล่อของเรา มาแล้วครับ ผู้บุญมี อ้ายบุญมี มื้อแรกนี่เทศกันใดฟังมื้อนี้ เทศนายังไงฟังอีกมื้อแรก
ตลอดนะพี่ทุกคนฟัง
เทศได้ตลอด
ผู้ใดถามปัญหากันตอบได้เบิด ปัญหาธรรมะนะ
อ๋อย่างดีๆมันจะล้มมันจะล้ม
ปัญหาธรรมะอย่างเดียวนะปัญหาอื่นบ่ฮู้ดอก
บ่ฮู้นำติ
การเมืองก็ได้เบิดการเมืองการ
โอ้ย
ต่างประเทศได้เบิด การบ้านการเมืองการต่างประเทศ
ได้เบิดติ
ได้เบิด การศาสนาบาลีต่างๆนะ บทสวดมนต์แปลว่าจังได
เองได้มื้อนี้กินข้าวแซ่บบ่มื้อนี้
แซ่บซุมื้อ
แซ่บซุมื้อ มื้อนี้ได้หยังกิน
นี่น้ำพริกปลาทู ผัก ปลากรอบปลาซิวกรอบแซ่บ
แซ่บ
แซ่บ
เพิ่นเป็นคนกินข้าวแซ่บครับ
ตบท้ายด้วยมังหุงสุก
บักฮงสุก
โอ้ยถือกันครับ ถ้าเสดีต้องมีบักโมสุกน้ำ
บักโมสุก
เป๊ะเลยว่ะครับ นี่ก็เป๊ะแล้ววะ
สำนี้ก็โอเคแล้วติ
โอเคแล้ว ผลไม้สั้นยอดนี่มันตะกบ
ไม้ตะกบ
เออ
โอ้มาตะกบ
หาคนเจ็บให้บ่ได้วะ
ให้พี่ธนงเดี๋ยวปีนให้พี่ธนง ปีนต้นตะกบให้หน่อยนะ พี่บุญมีเขาอยากกินเนี่ย
เอาลูก
ยางน้ำกลนกันบันปวกครับ
ไปสังสรรค์ปาร์ตี้
ขอไปกลางมุ้ง กลางมุ้ง นี่มาไหมนะครับ นี่เป็นสะบักนะครับ
หนังส้วมไง
มาจากอำเภอพิมายนะครับ นี่โอ้ขับมอไซค์มาเลยนะครับ ยอมใจนะครับ นี่ครับ
เขาก็ บริหารเสร็จนะ
บริหารเสร็จไปไปไปเดี๋ยวตามไป อำเภอพิมายครับนี่ครับมอไซค์คันนี้มานะครับ โอ้ ไม่ธรรมดานะครับ จากพิมายมานี่ครับ จากพิมายมา ระยะทางมันใจใกล้ๆนะครับ ก็พอสมควรนะครับขับมอเตอร์ไซค์มา อากาศเย็นด้วยนะครับ มากับคุณแม่นะครับ มอเตอร์ไซค์คู่ใจมาเลยครับ ก็เป็นสะบักนะครับ เริ่มทยอยกันออกมาแล้วครับ เริ่มทยอยกันออกมาครับผม อิ่มแล้วนะครับ ต่างคนต่างมานะครับ มาจากทั่วประเทศ จากทั่วประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าจะมาจากที่ไหนนะครับ จากที่ไหนจังหวัดอะไรเรารับหมดครับ ขอแค่ผ่านการคัดเคสมานะครับ ขอแค่ผ่านการคัดเคสนะครับ ถ้าเป็นอาการที่ทำได้ครับ เอาให้มาแน่นอนนะครับ นี่ครับ คุณแม่ที่มากับน้องเมื่อกี้นะครับ จากอำเภอพิมายครับผม อร่อยไหมแม่ อร่อย อร่อยน้ำพริก แม่บอกอร่อยน้ำพริก โอ้ครับกำลังทยอยกันออกมาครับผม ก็มี สองท่านนี้ก็เป็นรู้สึกว่า คุณแม่นะครับ คุณแม่ที่เดินออกหน้าเนี่ยจะ ปวดสะบักนะครับ คุณพี่ที่เดิน ข้างหลังเนี่ยจะเป็นเส้นธรรมดา กระดูกทับเส้นธรรมดา อันนี้ก็จะเขาจะมีโซนของเขานะครับ จัดให้สามสาวครับ คุณพี่เสื้อแดงนี่มาจากสุรินทร์นะครับ นี่เป็นเส้นในนะครับ ดูการเดินของคนเป็นเส้นในเนี่ยเหมือนไม่เป็นอะไรเลยนะครับ เหมือนไม่เป็นอะไรเลยนะครับดูนะครับ จะเดินสบายครับ เดินสบายครับ เหมือนไม่เป็นอะไรครับ แต่คุณแม่นี่มีภาวะเส้นเลือดในสมองตีบเลยนะครับ กล้ามเนื้ออ่อนแรงครับ เดินริ้ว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 ไปเลยครับ แต่ละคนก็อาการไม่เหมือนกันครับ ก็นี่ก็เป็น บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศครับผม ตั้งอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ท่านเลขาของเราไปยืนซึ้งอะไรเนาะ โอ้พระเอกมิวสิก เกือบมองไม่เห็น พระเอกมิวสิก เก็บบรรยากาศตอนค่ำๆมาให้ดูครับ บรรยากาศค่ำๆมาให้ดูครับผม ท่านเลขายังไม่กลับนะครับ ท่านเลขาของเราก็ยังไม่ได้กลับก็มีอีกสักพักนะครับ เดินดูโน่นเดินนี่ครับ อีกสักพักนึงก็คงจะกลับ พี่แอมก็ยังไม่ได้กลับนะครับเคลียร์ครัวอยู่นะครับ พี่ๆทีมงานก็ยังไม่ได้กลับกันทุกคนนะครับ ยังไม่ได้กลับเลยนะครับ
มานั่งเบิ่งบรรยากาศยามแลงกัน
ออกมาเล่นน้ำเพิ่นตัวมึงเพิ่นออกไป ย่างเล่นย่างหัวกันเซี่ยวอยู่
อากาศเป็นเลยยามแลง
ยามค่ำยามแลงมึงมานั่งมึงยุ่งกัดจังเข้าไปตัว
มากัดจัก10ตัวกัน
บริจาคมันแน่มัน บ่มีเลือดกิน บ่บาปดอก
มาเด้อผู้ใดสิมากินเลี้ยงเบิ่งกัน
ส่วนพี่น้องป้องปายมานำแน่นผู้ใดเป็นกระดูกทับเส้นส่วนเข้ามาเบิ่ง
มาซอยกันบริจาคเลือด โอ้บริสุทธิ์กับมาอยู่แล้วล่ะกระดูกทับเส้นหลายโพดในโลก
ในโลก ในประเทศอันนั้นประเทศไทยก็บ่ล่ะ
ชวนก็ได้มาเด้อเป็นหมู่กัน
อยู่เป็นหมู่กันติ
บอกว่าหัวมวนผู้ใดมีปัญหากันถามเจ้าปัญหาโรคภัยไข้เจ็บมีคำตอบให้ดอก
แม่น
ถามหมอเอาแต่ปัญหาอื่นนี่โอ้ยตอบได้ทุกอย่าง
ตอบได้ทุกอย่าง
นะ ปริญญานอกตำรา นอกโรงเรียนมาครับ เรียนรู้จากภายนอก อ่านภาษาอังกฤษได้อ่านด้วยตัวเองไม่ได้เรียน
โอ้
ผมจบป.6 นะป.6 บ้านนอกผมอยู่ถ้าผมมีภาษาอังกฤษสอนสมัยก่อน
โอ้บ้านนอก
เรียนแต่มานี่มาน่ะผู้ใดเคยเรียนกับ
มานีมานะจะปากกาทามาละอะไรวะ
นั่นแหละ
เจ้าท่องได้บ่
ท่องได้ลืมไปแล้ว
แน่คือว่าท่องได้อยู่งั้นมันตัวดอก
สวดมนต์ได้นะโอ้แล้วมันเรียนจะไปหน่อย มัน เรียนตัว
เดี๋ยวข่อยถามเจ้าเนี่ย
ว่าอะไรใส่ใจจ้ะ
เกี่ยวกับข้าวโพดนะ ถามได้บ่นี่
ยัง ถามอะไร
อัน เจ้าว่า ข้าวโพดนี่มันเป็นพืชหรือมันเป็นสัตว์
ถามปัญหา หัวเราะอีกแล้ว
เออ
ปัญหาตลกอีกแล้ว
เจ้าว่าข้าวโพดนี่มันเป็นพืชหรือมันเป็นสัตว์
เขาตอบอย่างนึงเดี๋ยวก็ไปตอบอย่างนึง
เอ้า
ตอบวิชาการนึงมันตอบตลกโปกฮาอีก
คิดว่า คิดว่า มันเป็นหยังเอา เจ้าคิดว่ามันเป็นหยัง
คำตอบตลกมันก็อีกแบบนึงแต่ตอบแบบว่าเป็นจริงก็อีกแบบนึงมันก็เป็นเรื่องตามความเป็นจริงถ้าตอบตลกก็จะไปว่า
อ่า
เป็นแนวนั้นนี่ก็เลี่ยงไปได้ แต่เขาโมโหดอกตอบตลกแต่ว่าไง
<laughs>
เขาโหทันอยู่มันต้องตอบ
โอ้ท่านอยู่
ก็ ปัญหาง่ายๆมันถามแบบนี้แสดงว่ามันจะมีลีลาในการเฉลยไป
<laughs>
เขาเรียกว่าแหกข้อไปเรื่อย
แหกคอกแหกคอกแนวได้
ไหลไหล ก็ว่า ไปป้องขัด
ไปป้องขาดเลยติ
ภาษาอยู่บ้านเขาว่าไป
ถ้ามันเจ้าตอบเจ้าสิตอบว่าจังได
ตอบบ่ได้ก็สิตอบมันตอบบ่ได้หรอกมันปัญหาง่ายโพด
คือว่าง่าย
เป็นสัตว์ตัวไหนเอาตอบมันง่ายๆตอบมันแหวกแนวมันรู้
แม่นแล้วมันเป็นสัตว์ครับถูกต้องครับ แต่ครูบอลเป็นหยังคือเป็นสัตว์ ฮะ
โน่
มันมีหมอย เออ
เห็นบ่
เห็นบ่
ป้องขาดคัก
ปองขาดคักเห็นบ่ <laughs> มันมีหมอย
ป้องบ่มีกันั
ม นเป็นสัตว์ถือควบเจ้าล่ะเนี่ยมันเป็นสัตว์ถูกต้องแล้ว
ดุดขี้ดินตอดตัวนี้
<laughs>
ว่าหรือตัว มุดดินตอดอ่ะ
เอาวันละนิดจิตแจ่มใสครับ
ถึงตัวคน
เออมันเป็นสัตว์แล้วก็ตอบถูกต้องเด้
ว่าหรือว่า ก็
ใส่แต่มันเป็นสัตว์นี่มันมีหมอยครับ
นั่นละ
เออมันมีหมอยครับโพนมีหมอย
โอ้
โอ้ยเนาะ คนถามก็สร้างถามเว้ย
ปัญหา ดีดหูเจ้าเลย
เออ ทะเลขาวของเราออกมาแล้วนะครับเตรียมตัวแล้วครับ
ดีดหูกันแล้วปัญหานั้น ยามแรงแล้ว
ในบวม
กล้วยเขาคอกแล้วแต่ก่อนน่ะเป็นยังไง
ในบุมเก็บพระธาตุเลยนะครับ
เลี้ยงกล้วย ไล่กล้วยเขาคอกคุมกันคุมกันคุมกันโอ้มวน
ของ แม่ๆนะครับ ที่เพิ่นออกมาบ่ได้นะครับ ท่านเลขาเราสำรวจอะไรเนาะ
ขึ้นให้ขึ้นนา
เดินดูผักอะไรเนาะ
ขี่กล้วยเขาคอก เป็นยังไง
เดินดูผักก่อนกลับบ้านครับ
ชีวิต บ่คิดว่าโลกมันจะเปลี่ยนแปลงแบบนี้สมัยที่บ้านนอกสมัยเป็นยังไง
มันเก็บกินได้แล้วพี่ดาว มันกินได้แล้วมันโตแล้วเต็มที่แล้ว
มื้อจะกิน มื้อแก้ว
กินได้แล้วกินได้แล้ว ใช่ มันโตมากแล้วมันกินได้แล้วแหละ เก็บไปกินกับปน เสียยี่ห้อเบิดเลย เก็บกินโอกไปกินกับปน โอ้ย กลับบ้านค่ำอีกแล้ววันนี้กลับบ้านค่ำอีกแล้ว ฮะ คงเอาไว้อย่างนี้เลยพี่ เพราะว่ามันงอกแล้วไง ใช่ มันโตแล้ว เริ่มโตแล้ว มันโตแล้ว มันโตแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะลงรังนะครับ อีกไม่กี่วัน
สาวๆก่อน กินไปก่อน เอาอ้ายเป็นยัง
โอ้ นั่งตากนี่ซิหรอ
ตากลม
อ๋อ ไปหาสาวๆหลังบ้านใช่ไหม โอ้ ไปหาสามสาวทีสเกิร์ต <laughs> หาสามสาวทีสเกิร์ตที่หลังบ้านนะครับ
นี่คือสาวนะ สาวเดี๋ยวนี้อนาคตก็สิเฒ่าคือกันนะ เดินทางไปสู่ความเฒ่าความชราทุกคน ตายก่อน
แบบคึกคักคึกคักแบบนี้เลยก็ชื่นใจเลยครับ โอ้ย ย่าง บรรยากาศเลยคึกคักจริงๆนะครับ
คนมาต่างบ้านต่างเมืองมาอยู่บ้านหลังเดียวกัน
มาอยู่บ้าน
โบราณนะ
แม่น ต่างคนต่างมาก็มาจากทั่วสารทิศนะครับ
เห็นบ่ นะ คนละจังหวัด
มาอยู่นำกันกินข้าวหม้อเดียวกันนะครับ อยู่ห้องเดียวกัน
บ่ผิดบ่ทานกันได้จัง กินข้าวหม้อเดียวกันอีกต่างหาก โอ้ย คนละทิศละทาง
บัดนี้ขี่รถเซินบ่าอยู่บ่นี่
เออ บ่ผิดว่าคนส่วนมากมาอยู่บ้านหลังเดียวกันเด้อ คนส่วนมากมาจากต่างที่ต่างทาง แม่นอีหลีตัว
แม่น
กรุงเทพฯกับบ้านหลังเดียวกัน ก็คอนโดเป็นร้อยๆชั้น มาต่างที่ต่างทางอยู่บ้านหลังเดียวกัน หลังคอนโดเดียวกัน โอ้ แต่ว่าอยู่หม่องนั้นเขาบ่ถือกันนะ ทางสร้างกันก็เสยถือกัน
แม่น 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 แม่น
อยู่คอนโดต่างคนต่างอยู่ ย่างสาดย่างสีกันก็บ่ถามกัน
อืม
คอนโดว่า อันนึงก็อยู่โรงพยาบาลใหญ่อยู่กรุงเทพฯก็หลาย บ้านเดียวกัน อยู่หลังเดียวกัน
แม่น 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 แม่น
ผู้ถามก็ถาม ผู้บ่ถามก็บ่ถาม มันก็แล้วแต่บ้านหลังใหญ่
อืม
เคยพาญาติพาหยังไปรักษา ไปนอนรวมกัน หลังบักใหญ่
หลังบักใหญ่อยู่ติ
ราคาหลังใหญ่
อืม
ญาติของเขาพักอยู่ แล้วก็ถามอยู่ดอก มาจากไสน้อยาย เอาก็มาจากทางอีสานก็ เออ เว้าง่ายกันนะ
อ่ะ ส่วนพี่น้องมาในจบคลิปแล้วนี่
มาเด้อ มาอยู่บ้านแล้วกันม่วนครับผม มีหยังมาปรึกษาหารือกันเด้อ
ผู้ใดเป็นลูก
เส้นเป็นเอ็นนะรอด เส้นประสาทเส้นหยังน่ะ
กระดูก
เจ็บเส้นเจ็ เอ็นเจ็บขาเจ็บกระดูกกระเดี่ยว ร้าวลงขาปวดร้าวออกข้อนตีนออกข้อนขา ย่างยากย่างลำบากปวดหลังปวดเอวฮ้องโอกโอกอากาเวลาก้มมันมาโลด
ฟังเอาครับ
มาอยู่นำกันเด้อ นี่ล่ะผู้เว้าเป็นเรื่องนั่นน่ะเป็นหนักอยู่
บ่ว่าแต่ผู้เว้านะผู้ถ่ายก็เป็นคือกันนี่
ผู้ถ่ายก็หนักคือกันบ่ง่ายอยู่นี่มีแต่คนนั่น
มีแต่คนโซ่
กึ่งพิการ
เออ นี่ครับ
แปลพิการแล้ววะเถอะ
แปลพิการ บ่แม่นแปลแล้วพิการแล้วล่ะครับ
นอนติดเตียงเอาแต่ละคนน่ะมา โอ้ย อันนี้ขนาดไหน
อันนี้ครับกะนี่แหละครับ เป็น
ชีวิตนี่คือหลักชีวิตอะ มนุษย์อะ
มันกะมา
คือมนุษย์
พัก
มาโลด มาโลด
รักษาตัวอยู่ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนี่แหละครับ อยู่หลายมื้อแล้วล่ะครับ คือเกือบครึ่งเดือนแล้วล่ะ
มาระบายความในใจสู่กันฟัง
ก็สถานที่ตรงนี้ก็อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์เด้อครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ
ระบายกันได้เด้อ ระบายกันได้
มีที่นี่ที่เดียวในประเทศนะครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากได้รายละเอียดต่างๆ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ หรือว่าทักมาในเพจ หรือว่าโทรเข้ามาโดยตรงครับ 0803336761 นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ